นอกจากนี้แล้วนะครับเราก็ยังมีลุกกิ้งนะครับระง,งับกลิ่นเหม็อนะครับแล้วก็มีสเปรย์ระง,งับกลิ่นเหม็อนะครับซึ่งลุกกิ้งของเรานี่นะครับนะลุกกิ้งของเราเนี่ยนะครับเอ่อ,อ,อขวดหนึ่งนี่นะครับราคา195บาทราคาสมาชิก150กว่าบาทนะครับดูเหมือนว่าจะแพงแต่ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับผลิตภัณฑ์ลุกกิ้งตามท้องตลาดเราก็จะเห็นได้ว่ามันดูเหมือนว่าจะนะครับราคาใกล้เคียงกัน ดูเหมือนว่าราคาจะแพงกว่านะครับซึ่งขวดจะดูเหมือนว่าขนาดเท่ากันแต่จริงแล้วขวดพวกนี้นะครับราคา70กว่าบาทมีประมาณ50ซีนะครับ50 c ีเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้า100เท่ากับเราของเรา100 cc นะครับถ้าของเรา100ซีเนี่ยนะครับยี่ห้อวกนี้70กว่าบาท100 c ีก็ประมาณ1 50กว่าบาทจริงๆแล้วราคาไม่ต่างกันนะครับ,รบซึ่งเราจะเห็นได้ว่าอันนี้นะครับ ขนาดลูกก็ต่างกันใช่ไหมอันนี้ลูกกิ้งอันนี้พ่อกิ้งใช่นไหมครับสูบแป๊บเดียวก็หมดนะฮะผลิตภัณฑ์ลูกกิ้งนำเข้าตลาดทั่วไปเนี่ยจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับเมื่อจุดไฟเนี่ยมันก็จะติดนะแอลกอฮอล์ก็จะทําให้ผิวแสบระคายเคืองรักแร้เราก็จะดํานะครับเสื้อที่สัมผัสก็จะทําให้เป็นคราบสีเหลืองๆซักออกยากนะครับในขณะที่ลูกกิ้งของเราเนี่ยนะครับไม่มีองค์ประกอบของแอลกอฮอล์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ทําให้รักแร้ดำนะครับแล้วก็ไม่ทําให้เสื้อผ้าเเเนนี่ยลออะะะทสกกปรรคับ นะทีนี้เรามาดูนะครับอันนี้ลูกกิ้งเนี่ยเราจะใช้เฉพาะบริเวณรักแร้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่านะครับตามร่างกายตามตัวนะครับนะมีเหงื่อออกเยอะๆนะครับหรือรองเท้ามีกลิ่นเหม็นเราใช้สเปรย์นะครับกลิ่นเหงื่อตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเราเทียบกับสเปรย์ตามท้องตลาดทั่วไปเราก็จะพบได้ว่าสเปรย์ตามท้องตลาดทั่วไปก็จะมีองค์ประกอบของแอลกอฮอล์อย่างนี้นะครับนี่ยมันก็จะติดไฟนะเหมือนกันนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์สเปรย์ของเราเนี่ยจะไม่มีองค์ประกอบของแอลกอฮอล์ เมื่อเราจุดไฟเนี่ยมันก็จะไม่ติดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะประสิทธิภาพดีกว่านะครับสเปรย์ตัวนี้นะครับเวลาใช้นะครับเราใช้ฉีดพ่นละอองเข้าหาตัวนะครับอยวฉีดจี้ลงไปบนเสื้อผ้าไม่งั้นมันจะเกิดเป็นคราบขาวๆนะครับนะฮะซึ่งเราสามารถฉีดตามตัวช่วยระงับกลิ่นเหงื่อได้ดีนะครับหรือว่ารองเท้าที่มีกลิ่นเหม็นนะครับขามีนะครับนะจะช่วยระงับกลิ่นได้ดีมากนะครับแล้วก็กลิ่นของมันเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่สะอาดนะครับถ้ากลิ่นตามท้องตลาดเท่าไะเปจะกลิ่นหอม ที่ไปกบกลิ่นเหม็นแต่พอกลิ่นหอมหมดฤทธิ์นะครับก็เหม็นกว่าเดิมในขณะที่ของเราเราจะทำให้กลิ่นเหม็นนี่หายไปนะครับแล้วกลิ่นของมันจะเป็นกลิ่นกลางๆที่ดูสะอาดๆนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ในการกลิ่นเหงื่อของเราทั้งหมด